สวัสดีครับข่าวนี้เราไปเที่ยวงานตรุษจีนกันที่ราชบุรีครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดราชบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลเมืองจัดงานไชน่าทาวน์สืบสานวัฒนธรรมไทยจีน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ภาพข่าวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา ริมแม่น้ำแม่กลองเขตเทศบาลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มีผู้คนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวจีน และชาวต่างชาติต่างพากันสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง สีเหลืองถือเป็นสีมงคลนำบุตรหลานออกมาเดินท่องเที่ยวงานราชบุรีไชน่าทาวน์ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีรวมกับทางจังหวัดราชบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลเมืองราชบุรีพร้อมด้วยกรมการทหารช่างราชบุรีร่วมกันจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สุดอลังการในปีนี้ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นี้งานมีตั้งแต่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาไปถึงสะพานคานขึงสามยุคสามสมัยแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งติดไฟอย่างสวยงามโดยได้รับการสนับสนุนจากกรมการทหารช่างนำสะพาน เอ็ม สี่ ทอดข้ามแม่น้ำแม่กลองและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้จัดสร้างตัวมังกรขนาดใหญ่ติดไฟสีแดงบริเวณกลางสะพาน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเซลฟี่สวยๆพร้อมชมทัศนียภาพที่สวยงามยามค่ำคืนถือเป็นไฮไลท์และ unseen จุดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีส่วนอีกจุดคือบริเวณศาลเจ้าจำลองซึ่งตั้งอยู่หน้าธนาคารออมสินได้มีการอัญเชิญเทพเจ้าเก้าองค์มาประดิษฐานไว้เป็นการชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีมะเสงมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตตลอดปีและตลอดไปนายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเปิดเผยว่าเทศบาลเมืองราชบุรีได้ร่วมกับหลายภาคส่วนจัดงานนี้ขึ้น
นายกคะการจัดงานพรุ่งนี้ไฮไลท์เรามีอะไรบ้างคะ
นะครับตอนนี้นะครับทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับในปีนี้เราร่วมกันหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดราชบุรีนะครับกรมการทหารช่างสำนักงานททนะครับรวมถึงนะครับก็ทางเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับเราบูรณาการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบห้า อย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยไฮไลท์ของงานของเรานะครับก็มีสะพาน เอ็ม โฟร์ นะครับที่ทางท่านเจ้ากรมการทหารช่างนะครับได้อนุเคราะห์นะครับสร้างสะพาน ทุ่นลอยนะครับกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับเชื่อมระหว่างสองฝั่งแม่น้ำนะครับรวมถึงนะครับจะมีโดรนนะครับมาบินกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับรวมถึงนะครับก็ทางสำนักงานททนะครับก็ได้เข้ามาตกแต่งสะพาน เอ็ม โฟร์ นะครับแล้วก็มีการจุดถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ โดยงานของทางเทศบาลเมืองราชบุรีเราเริ่มต้นตั้งแต่วันหนึ่งวันนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ริมเขื่อนรัชประชาพัฒนานะครับวันนี้ก็จะมีการเปิดศาลเจ้าจำลองนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาสักการะขอพรในวันตรุษจีนนะครับรวมถึงมีการอัญเชิญเทพเจ้าถึงเก้าองค์นะครับที่อยู่ในเขตของจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้านะครับก็ถือว่าเป็นวันจริงของพวกเรานะครับมีการ ร่วมกันครับขบวนแห่จากสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับมีทางผู้บริหารของทางเทศบาลเมืองราชบุรี สามสิบห้า ชุมชนหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนนะครับโรงเรียนในเขตของ เทศบาลเมืองราชบุรีของเราซึ่งมีถึง สิบเจ็ด โรงเรียนขนาดใหญ่ทั้งนั้นนะครับก็มาขบวนแห่ประมาณ สี่โมงเย็นครับออกจากสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับมาถึงบริเวณริมเขื่อนรับประชาแห่งนี้นะครับบริเวณศาลเจ้าจำลองประมาณห้าโมงครึ่งนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีนภินทรศรีสรรพางนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจ้ากรมการทหารช่างหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดราชบุรีนะครับมา โดยทางมูลนิธิประชานุกูลนะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็จะมานำไหว้เทพเจ้าถึงเก้าองค์นะครับ รวมถึงนะครับก็จะมีการแจกส้ม ซึ่งถือว่าเป็นผลไม้มงคลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามา ร่วมงานพิธีไหว้เจ้าประมาณห้าโมงครึ่งนะครับรวมถึงก็จะมีการ ลอดเกี้ยวนะครับเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็ถือว่า เป็นธรรมเนียมของคนจีนนะครับว่าถ้าเราลอด เกี้ยวเจ้าพ่อกวนอูแล้วสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับจะหมดไปจะมีแต่ความโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับประมาณหกโมงครึ่งนะครับเราก็จะมีการผัดหมี่กระทะยักษ์นะครับบริเวณโอ่งมังกรพ่นน้ำครับซึ่ง เป็นผัดหมี่เตียวนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนจีนเรานะครับนิยม ผัดกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ถือว่าเส้นมีความยืดยาวก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับเราแจก หมี่เตียวให้ฟรีนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนทำให้อายุยืนยาวด้วยนะครับรวมถึงนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเราก็จะไปกันที่เวทีใหญ่นะครับจะมีพิธีเปิดนะครับประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับถึงหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มครึ่งในทุกๆวันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง จะมีโดรนนะครับมาบินกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับแต่ในวันแรกก็คือในวันที่ยี่สิบเก้าจะมีการเคลื่อนเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณสองทุ่มกับสามทุ่มนะครับเนื่องจากติดพิธีเปิด กลาง เวทีนะครับก็เลยจะทำให้มีพี่น้องประชาชนนะครับหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่นะครับมา ข้ามสะพาน เอ็ม โฟร์ ซึ่งจะมีมองเห็นบรรยากาศนะครับของสองฝั่งแม่น้ำแม่กลองนะครับมองเห็นวิวของเทศบาลเมืองราชบุรีซึ่งในปัจจุบันเรามีการติดไฟเป็นไฟเต็งลังนะครับอย่างสวยสดอลังการนะครับก็ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอากาศเย็นนะครับแล้วก็ได้สูดโอโซนกลางแม่น้ำแม่กลองนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความสะอาดระดับต้นๆของพี่น้อง ชาวไทยของพวกเรานะครับรวมถึงนะครับในวันที่ยี่สิบเก้าในช่วงสามทุ่มนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตดังนะครับวงพาราดอกนะครับก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่จะดึงดูด น้องๆนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นแฟนคลับของพาราดอกเข้ามาในพื้นที่นะครับรวมถึงนะครับในวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดก็จะมีการประกวดตีน้อยไชน่าทาวน์หมวยน้อยไชน่าทาวน์นะครับแล้วก็ในวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะครับก็จะมี คอนเสิร์ตประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ คอนเสิร์ตพระพลนะครับรวมถึงในวันที่สองนะครับเป็นวันปิดท้ายนะครับก็จะเอาใจน้องๆเด็กวัยรุ่นนะครับทิมลี่เบิร์ดนะครับในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มีการ ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ในตอนห้าทุ่มนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีของ ไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบห้าของเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ต้องเชิญชวนได้ไหมฮะ นะครับผมนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีและนักท่องเที่ยวนะครับที่มีโอกาสเข้ามาในจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับหรือนักท่องเที่ยวที่ติดตามตามข่าวสารตามเพจตามช่องต่างๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า ไชน่าทาวน์สองพันยี่สิบห้า ของเทศบาลเมืองราชบุรีในปีนี้นะครับเรามีความตั้งใจที่บูรณาการหลายภาคส่วนนะครับก็จะจัดงานให้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับสร้างความทรงจำที่ดีของชาวเทศบาลเมืองราชบุรีให้ทุกท่านนะครับอยากกลับมานะครับ
ขอบคุณภาพข่าว พันจัญญาแก้วนุ้ย ข่าวภูมิภาคราชบุรีมาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาเที่ยวตลาดโคยกีมากินของอร่อยราคาถูกในเขตของจังหวัดราชบุรีต่อไปครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ